วันนี้ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าธันวาเพชรยินดีไปสัญจรที่สทิงพระสงขลานะครับมีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมหกโมงเย็นก็ทางช่องทูยี่สิบสี่แล้วก็ช่วงหลังทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับอ่ะมาเช็คเรทกันหน่อยเรทประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับคู่แรกนี่จากัวกับธีรพงศ์จากัวตั้งต่อบวกหกสามศูนย์หรือประมาณห้าสี่ จากัวเคยชนะมาครั้งหนึ่งสมัยสามสิบห้ากิโลที่พีทีวีและอีกครั้งหนึ่งเหมือนจะชกกันช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาปีนี้หรือเปล่าแต่ก็ ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วผมไม่ได้ชกผมไม่แน่ใจว่า อะไรผมผมไม่ไม่ไม่ชัดเจนนะครับอ่ะเอาเป็นว่าคู่นี้ จากัวเคยชนะมาครั้งหนึ่งแต่เที่ยวนี้ผมชอบธีรพงษ์นะอ่าใหญ่อะนะครับใหญ่อะแล้ววัดฝีมือกันแบบนี้แล้วไฟล์ล่าสุดก็โชว์ไว้ จะบอกว่าธีรพงษ์โชว์ไว้สวยจากัวก็โชว์ไว้สวยเหมือนกัน จังหวะครับจังหวะ ชั่วโมงนี้นี่ผมว่า ได้ทางซ้ายได้รูปร่าง ชอบไปที่ธีรพงศ์ครับ อ่ายาวกว่าคู่สองมังกรเหล็กกับหนึ่งมังกรเหล็กตั้งต่อบวกเจ็ดศูนย์ศูนย์หรือประมาณสิบเก้า ต้นๆนะเสียวหน่อยแต่ผมเชื่อว่ามังกรเหล็กแกน่าจะ ทนทานแกน่าจะดื้อนะครับ ทนความหนักความแรงของหนึ่งให้ได้ อ่า แล้วที่เหลือผมว่ากินที่ความแข็งแรงความดื้อเข่าวงในคู่นี้ออกมังกรเหล็กครับ คู่ที่สามเพชรเดชกับตีใหญ่เพชรเดชตั้งต่อบวกห้าแปดศูนย์หรือประมาณสิบเอ็ดแปด น่ารองเลยชอบตีใหญ่อะเออหนักนะครับหนักแล้วกลับมาภาคนี้โอ้โหฟอร์มดีมากกลับมาฟอ กลับมาภาคนี้ฟอร์มดีมากช่วงหลังๆชนะตลอดเลย น่ารองครับเข้าที่ความหนักความแรงของตีใหญ่ครับเชื่อว่าเข้าก่อนได้ลุ้นก่อนถ้าเพชรเดชทนได้ค่อยขยับขยาย คู่ที่สี่นี่เป็นคมปะตักกับธนูเพชรนะครับเจอกันอีกภาคหนึ่งผลัดแพ้ผลัดชนะกันมาคมปะตักตั้งต่อบวกห้าเก้าศูนย์หรือประมาณสิบเอ็ดแปด ครั้งแรกแพ้มาแพ้ใหญ่แพ้แข็งแรงครั้งที่สองนี่เอาตัวรอดได้นะครับมาใช้หลักเหลี่ยมผ่อนหนักเป็นเบา เที่ยวนี้ผมแต่ว่าเที่ยวที่ชนะมาคมปะตักก็โอ้โห ก็เหนื่อยเจอความใหญ่ความแข็งแรงเข้าไปนะครับ เล่นเอาสะบักสะบอมเหมือนเอ่อสะบักสะบักสะบอมเหมือนกันนะครับเที่ยวนี้ก็ยังชอบความใหญ่ของธนูเพชรดูหน้ารองอีกคู่หนึ่ง อ๋อแกใหญ่แกแข็งแรงนะครับช้ากว่าแต่ตื้อเข้าไป เบียดเข้าไปอ่าคู่นี้ออกรองที่ธนูเพชรนะครับรองสองคู่ละ ส่วนช่วงหลังช่วงหลังอีกสี่คู่ทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเดี๋ยวผมต่ออีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมไปต่อ อี พี สองนะ